ขอสวัสดีนะครับ ท่านที่กำลังรับชมวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมา บอกวิธีการถอนเงินนะครับ ออกจากเว็บไซต์ของ Diamond Capital นะครับ เนื่องจากผมก็ถอนมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้ทำวิดีโอถอนให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ เพื่อยืนยันว่านะครับ ในตอนนี้นะครับ เว็บไซต์ของ Diamond Capital นะครับเป็นกระแสที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะยอดฝากยอดถอนนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือพอสมควรนะครับ มีการโฆษณานะครับผ่าน YouTube ด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ โดยคลิกที่ธงชาตินะครับ แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ผมลงทุนก่อนนะครับ อันนี้นะครับอันนี้นะครับเป็นยอดเอ่อที่ผมลงทุนไปนะครับ ก็ถ้าเป็น ยู เอส ดี เนี่ยก็อยู่ ห้าร้อยหนึ่ง เหรียญนะครับอ่าห้าร้อยหนึ่ง ยู เอส ดี นะครับ ถ้าเป็น BTC นะครับก็เอ่ออยู่สองโปรเจกต์นะครับนะมี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่าสองโปรเจกต์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการเอ่อเป็นยอดการลงทุนนะครับที่ผมลงไปนะครับ ส่วนเอ่อการรับ อาร์ โอ ไอ นะครับในแต่ละวันนะครับก็จะอยู่หน้าแรกนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ดูรายงานนะครับ การรับ อาร์ โอ ไอ แต่ละวันนะครับ ก็จะไปอยู่หน้า การจ่ายเงินฝากนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะแยกมาให้ดีมากๆนะครับ การรับ อาร์ โอ ไอ ยู เอส ดี นะครับก็อยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ BTC นะครับ เราสามารถตรวจเช็คได้นะครับ BTC นะครับ ก็จะเป็นแยกมาอีกนะครับ ว่ามีแต่ละวันเนี่ย อาร์ โอ ไอ เข้าหรือยังนะครับ เรามาเช็ควันได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ต่อไปผมจะ ไปที่หน้าแรกนะครับ ผมจะไป ถอนเงินให้ดูนะครับ อันนี้ผมถอนประมาณ สองถึงสาม วันถอนทีนะครับ ยอดที่ผมจะถอนวันนี้นะครับ คือยอด BTC นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหก นะครับ ก็ถ้าแปลเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ประมาณ สอง วันนะครับนะประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ทำการถอนเอ่อถอนเลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนการถอนนะครับ ก็ตอนนี้อยู่หน้าเดชบอร์ดนะครับอ่าก็วิธีการถอนนะไปที่ BTC นะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหก เนี่ยครับ แล้วก็ คลิกตรงที่แถบสี เทานะครับที่เป็นลูกสีลูกศรชี้ลงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ยอด BTC นะครับ ก็จะโชว์ด้านบนด้วยนะว่าเราตอนนี้มียอด BTC เท่าไหร่นะครับ ถอนเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงช่องด้านล่างได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะถอนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพิมพ์ยอดก่อนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์นะครับ หนึ่งสองเจ็ด เก้าสี่เจ็ดหกนะครับเก้าสี่เจ็ด หกแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็คยอดอีกทีนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดเก้า สี่เจ็ดหกนะครับ ก็ยอดตรงเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คลิกคำว่าผลลัพธ์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ อ่ารอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ทางเว็บไซต์ Diamond Capital นะครับจะทำการถอนเข้าสู่เลขกระเป๋าของเรานะครับ ก็ใครที่ใช้ Bitkub หรือว่าสตางค์นะครับ หรือว่ากระเป๋าอื่นๆนะครับ ก็จะเข้าไปนะครับในกระเป๋าของเพื่อนๆนะครับ ก็ เว็บไซต์ของ Diamond Capital นะครับ ก็เป็นกำลังเขาเรียกว่าถ้าเพื่อนๆชอบสายแนวนี้นะครับ ชอบบริษัทที่มั่นคงนะครับ อ่า มั่นคงนะครับ มีการทำการตลาดนะครับ ได้ดีมากๆนะครับ ก็ลอง พิจารณาดูนะครับของเว็บไซต์ Diamonds Capital นะครับ เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่เพิ่งเปิดเมื่อปลายปี หกสอง ที่แล้วนะครับ ก็เหมาะกับการลงทุนนะครับ โอเคนะครับ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากศึกษาข้อมูลนะครับ ก็แอดเข้ากลุ่มได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์ส่วนตัวมาได้ก็ได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ วิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ